วันนี้เราจะมาเขียน Csharp นะครับในตอนใหม่นะครับที่ต่อจาก Text Box นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ปุ่มนะครับ Button นะครับ ใน Windows Form Application ก่อนอื่นเราก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ก่อนนะครับ เพื่อเป็นโปรเจกต์ของ Button เท่านั้นนะครับ เพื่อใช้ในการทดสอบครับ สร้างโปรเจกต์เลือก Framework นะครับ ที่ใช้ในการรัน Button ก็จะเป็น Toolbox นะครับ Control ตัวหนึ่งที่นิยมใช้นะครับ ที่เราจะเห็นประจำทุกหน้าจอฟอร์มนะครับ ถ้าให้ผมเลือกส่วนตัว ผมว่ามีสาม control ที่เจอบ่อย ไม่ว่าจะเป็น Label Text Box แล้วก็ Button นะครับ ซึ่งก็ Button เองก็จะเป็นปุ่มที่ใช้เป็นตัวแทนในการคลิก คลิกเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำ action อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการรับค่าจาก Text Box หลังจากคลิกก็มาทำอย่างอื่นต่อนะครับ หรือคลิกเพื่อไปแสดงข้อมูล หรือคลิกเพื่อไปเรียกเหตุการณ์ใด ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เราสร้างโปรเจกต์เสร็จเราก็รอฟอร์มโหลดขึ้นมานะครับ เมื่อหน้าจอฟอร์มเราพร้อม เราก็จะทำการดึงตัว Button นะครับ มาใช้ในหน้าจอนะครับ ซึ่ง Button อยู่ไหน Button ก็จะอยู่ใน Toolbox นะครับ กลุ่มเดียวกับที่เก็บ Text Box Label กลุ่มนี้นะครับ ทุกคนก็ไปที่เมนูด้านซ้ายนะครับ ไปที่ด้านซ้ายแล้วก็เลื่อนหานะครับ Button ปกติจะอยู่บนนะครับ จะเป็นกลุ่มแรกๆที่เลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกหรือลากมาได้เลยนะครับ drag drop มาได้เลย เราก็จะได้ปุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อวางบนฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ
และแล้วตอนนี้เราก็ได้ปุ่มมาแล้วนะครับ ปุ่มมาบนหน้าจอละ ซึ่งปุ่มปกติการวางปุ่มมาวางก็จะเป็นชื่อปุ่มนะจะเป็นชื่อ button หนึ่งนะครับ ปุ่มแรก แต่เราจะปรับให้ข้อความของปุ่มใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือใช้ property ที่ชื่อว่าฟอนต์แล้วก็เพิ่มขนาดของฟอนต์นะครับ เพิ่มขนาดของฟอนต์ก็จะเป็นปุ่มใหญ่ขึ้นละข้อความก็เปลี่ยนได้นะครับ โดย property ชื่อว่า text นะครับ คุณสมบัติ text เปลี่ยนข้อความ สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็น text box เป็น label อ่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น property ชื่อว่า text นะครับ สิ่งที่เราเห็น property ทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของ การเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุหมดเลย ก็คือ เป็น attribute หรือ property ของ class ของ object นะครับ ตัวต่อไปเราจะเปลี่ยนชื่อปุ่มนะครับ คราวนี้ครับ ระบุชื่อเพื่อให้สามารถเขียนโค้ดเรียกใช้งานได้ง่ายแล้วก็สื่อความหมายนะครับ ก็ใช้เป็น บี ที เอ็น เป็น prefix นำหน้าไปนะครับ ตามด้วยชื่อชื่อปุ่มนะครับ รันโปรแกรมดูก่อนนะครับ เพื่อดูว่า พร้อมใช้งานต่อไปหรือยังนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้มีแค่ปุ่มเดียว ปัจจุบันเราก็มีหน้าฟอร์มหนึ่งฟอร์ม มี button หนึ่ง button หนึ่งตัวขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เราจะลากลงมาวางหรือจะใช้คลิกขวา Copy ก็ได้นะครับ แล้วก็ Paste นะครับ วางลงไป มีปุ่มหนึ่ง ปุ่มสอง แล้วก็ใส่คุณสมบัติเข้าไปนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เราจะให้เป็นปุ่มไหน ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนสีให้ต่างกันหน่อยนะครับ เปลี่ยนชื่อปุ่ม เปลี่ยนสี ใส่ชื่อปุ่มก่อนนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยน สีนะครับ สีก็จะเป็นตัว back color นะครับ ก็คือสีพื้นหลังนะครับ เราก็จะมีปุ่ม เป็นเหมือนไฟแดงไฟเขียวแล้วกัน เป็นปุ่มแดงกับปุ่มเขียว ถ้าปุ่มเป็นสีแดงกับเขียวนะครับ บางทีข้อความอาจจะไม่ชัดนะครับ เราจะ เปลี่ยนตัว font color นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เพื่อโทนสีขาวเพื่อให้ข้อความชัดขึ้นเด่นขึ้นนะครับนะสังเกตว่าสีจะตัดกันเพื่อเห็นขึ้นเวลารันขึ้นมานะครับ มาลองรันดูสักหน่อยนะครับ ว่าผลจากการที่เราเปลี่ยนปุ่มเป็น ไฟแดงไฟเขียวนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง มีปุ่มอยู่ข้าง button นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงาม สวยเองนะครับ อาจไม่มีใครชมนะครับ ชมตัวเองว่าปุ่มสวยแล้วนะครับ ปกติการทำ Windows Application ก็ไม่ได้เน้นความ สวยงามมากนะครับ เน้นที่การใช้งานความรวดเร็วนะครับ เพราะว่า จะเป็นการใช้ภายใน ตัว Desktop ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็สามารถปรับแต่งให้สวยงามก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาทำการ คลิกปุ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ผู้เปลี่ยนสีเปลี่ยนปุ่มไปนะครับ ที่เราทำกันไปเมื่อกี้ตัว back color มีใส่ text ไปนะครับ ข้อความในปุ่ม โดยต่อไป เราจะทำให้ปุ่มนะครับ มี cursor แล้วนะครับคราวนี้ cursor คืออะไร เวลาเมาส์ไปชี้นะครับ ชี้จะเป็นรูปตามที่เราต้องการนะครับ ดั่งใจนึกเรานะครับ อย่างตัวอย่างนี้ ผมจะพาทำเป็นรูป เป็น hand นะครับ เป็นมือนะครับ ซึ่งมือจะ นิยมใช้เมื่อเราไปบอกให้ว่าสิ่งสิ่งนั้นนะสามารถคลิกได้นะครับ เราจะลากเมาส์ไปที่จุดนั้นนะครับ จุดปุ่มที่หนึ่ง เห็นไหมครับว่าเป็นรูปมือนะครับ เป็นรูปนิ้วมือกำลังชี้อยู่นะครับ เตรียมคลิกนะครับ คลิกได้ แต่ปุ่มที่สองจะไม่มีรูป จะเป็น cursor แบบ ที่เป็นปกตินะครับ เป็นลูกศรปกติ ก็เห็นความแตกต่างนะครับ ที่สามารถไปประยุกต์ได้นะครับ ในการ ใช้เกี่ยวกับ ตัว cursor นะครับก็เรียกว่า cursor ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการนำปุ่มมาวาง การใส่เทคการตั้งชื่อปุ่มนะครับ การเปลี่ยน back color การใส่สี การใส่ฟอนต์ การใส่สีของข้อความครับ ต่อไปเราจะวาง label ลงตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะทดสอบคลิกปุ่ม แล้วจะเล่นกับเหตุการณ์นะครับ คลิกปุ่มเพื่อเอาข้อความมาแสดง ว่าปุ่มที่เรากำลังคลิกตัวนี้นะเป็นของปุ่มไหนนะครับ ปุ่มอะไรนะครับ หลังจากที่ได้ label มาวางแล้วก็ ขยายข้อความนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มฟอนต์ใส่ text เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นค่า default นะครับ default text ที่เราจะมาโชว์ตอนที่ run นะครับ ก็คือคลิกปุ่มนะครับ เป็นข้อความว่าคลิกปุ่ม แต่เวลาคลิกเราก็จะเปลี่ยนไป เป็นตามเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ user คลิกที่ปุ่มไหนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ทันไหมครับ ลาก label มาวางนะครับ ปัจจุบันเราจะมี button สองตัว มี label หนึ่งตัวนะครับ ที่อยู่ในหน้าจอฟอร์มนะครับ แล้วก็ใส่ ตั้งชื่อให้ label เหมือนเดิม พยายามอย่าละเลยการตั้งชื่อนะครับ การตั้งชื่อจะช่วยให้เรารู้ว่าเรามี control อะไรใช้งานอะไรบ้างในหน้าฟอร์ม ถ้าไปตั้งเป็น label หนึ่ง button หนึ่ง text box หนึ่ง เวลา control เยอะๆเต็มหน้าฟอร์มเนี่ยเรากลับมาไล่ดูเอ้างงแล้วคราวนี้ จำไม่ได้ว่ามันใช้กับอะไร ลืมนะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเหตุการณ์คลิกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาในปุ่มนะครับ แล้วเราก็เขียนเพื่อ เรียก label ได้เลย เรียกข้อความไปโชว์ใน label ได้เลย โดยที่ lbl show click นะครับ text ก็คือเท่ากับปุ่มสีเขียวนะครับ ปุ่มสีเขียวตัวนี้ปุ่มสีเขียวเข้ามา ส่วนถ้าเราดับเบิลคลิกที่ปุ่ม button ที่สองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนเรื่องรูปแบบของข้อความนิดนึงภาษาไทยนะครับ เราจะคลิกปุ่มที่สองนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ lbl show click text เท่ากับปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ อย่าง Csharp เวลาเขียน source code เสร็จ เวลาจบคำสั่ง statement อย่าลืมปิดด้วย semicolon นะครับ ทุกครั้งก็เขียนเหมือนเหมือนกันกับ Java นะครับปิดละ คราวนี้กด Save All ทั้งหมดก่อน พร้อมนะครับ เราจะไปทดสอบรันกันดู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เผื่อบางคนกำลังดูแล้วกำลังอยากทานกาแฟอยากหิวข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะไม่เสียเวลานะ เราจะกดรันเลยนะครับรันเข้าไปแล้ว หน้าจอฟอร์มก็โชว์ขึ้นมาครับ เป็นปุ่มสองปุ่มมีแดงกับเขียวนะครับ เขียวกับแดงดีกว่าครับคลิกปุ่มเป็นสีเขียว คลิกปุ่มที่สองเป็นสีแดงนะครับ คลิกไปคลิกมา คลิกไปคลิกมา ดูให้ทันนะครับ คลิกเร็วไปนิดนึงนะครับ ปุ่มแดงปุ่มเขียว ก็เป็นตัวอย่างการเล่นกับเหตุการณ์นะครับ แล้วตอนเราประยุกต์เราประยุกต์ยังไง ก็คือเราสามารถเช็คได้ว่าผู้ใช้เนี่ยคลิกปุ่มไหน เพื่อไปทำ action ที่เราต้องการนะครับ เพื่อไปทำ flow control flow ตาม flow chart ทิศทางที่เราต้องการได้ ผมจะลองกด break point นะครับ โดย เอฟ เก้า ที่บรรทัดนั้นนะครับ ที่ลายนั้น แล้วก็กด run เมื่อผมคลิกปุ่มที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่า break point step จะมา step into อยู่ที่นี่นะครับ ที่บรรทัด สิบสอง นะครับ ซึ่ง event ก็จะมีเรื่อง sender ที่เป็น object เข้ามา แล้วก็ e ที่เป็น event argument เข้ามา เพื่อบอกว่าเป็น object อะไรที่วิ่งเข้ามาปุ่มไหนนะครับ สามารถดูได้ แต่อาจจะไม่ลงลึกในส่วนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องลึกเข้าไปอีก ที่เป็น event argument แล้วก็ object ที่อยู่ข้างในการเขียนโปรแกรมเชิงเหตุการณ์นะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถเห็นเป็นพื้นฐานได้นะครับ มาเรียบร้อยนะครับ วันนี้สำหรับการเรียกใช้งาน Button การนำ Button มาใช้แล้วก็มีการเรียกใช้เหตุการณ์แล้วก็คลิกไปแสดงที่ Label นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ อี พี แรกนะครับ เรายังไปต่อกันนะครับ รอชมตอนต่อไปในเรื่องของ Button นะครับ ยังมีอีกหลากหลายส่วนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณมากครับ